สวัสดีค่ะพบกับคำแก้วอีกเช่นเคยค่ะในช่องเขยอีสานใต้ช่องที่นำเสนอเกี่ยวกับแนวทางตัวเลขค่ะอันนี้ก็มาวันนี้ก็วันที่สิบเอ็ดแล้วเนาะค่ะเลขออกวันที่สิบหกก็ใกล้เข้ามาทุกที่แล้วเนาะค่ะสำหรับมือเลขออกค่ะกับคลิปนี้คำแก้วก็สิให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง เลขวิ่งยาย เลขวิ่งของคุณยายภูเดือนเนาะค่ะเลขวิ่งเงินแสนนั่นเองเนาะเพราะว่าที่เรียกว่าเลขวิ่งเงินแสนก็คือเลขมันเข้าตลอดทุกงวดแล้วก็คุณยายคนให้เลขก็คือเขา แสนแตกทุกงวดเนาะค่ะกะ ต่องวดคำเกี่ยวกะใดท่านผู้ชมได้เบิ่งไปแล้วก็คือเป็นเลขต่องวดเป็นเลขวิ่งคุณยายปล่อยแค่วิ่งล่างสำหรับต่องวดเนาะค่ะเดี๋ยวคำเกี่ยวสิย้ำให้เบิ่งอีกเทื่อนึงแล้วก็ งวดนี้คำเกี่ยวจะเปรียบเทียบกับเลขเซียนตองให้เบิ่งนำท่านผู้ชมสิเอามาจับใส่กันก็บ่ว่ากันเนาะแต่สำหรับเลขของเซียนตองนี่เดี๋ยวเบิ่งก่อนค่ะที่พยายามติดต่อไปถ้าเกิดว่าจากมือนี้ไปหมดฮอดมือเลขออกเซียนตองมี ดีๆเด็ดๆเพิ่มเติมก็สิลงเป็นโค้งสุดท้ายให้นำแต่ว่าถ้าติดต่อไปแล้วเซียนตองบอกว่าบ่มีเอาเท่านี้ก็ ก็น่าสิเป็นแค่คลิปเดียวที่ให้เบิ่งไปแล้วเนาะเพราะว่างวดที่ผ่านมาก็ลงแค่หนึ่งคลิป ก็คือบ่มีเลขหยังเพิ่มเติมเนาะก็คือเซียนตองมั่นใจแล้วก็ออกจริงๆเดี๋ยวงวดนี้สิบหกกรกฎาคมหกหกอ่ะสิให้เซียนตอง บอกอีกเทื่อนึงว่ามีเลขเพิ่มเติมบ่ถ้าบ่มีก็คือบ่มีเนาะค่ะแต่สำหรับคุณยายนี่อันนี้ก็คือเลขต่องวดที่คำแก้วให้ดูไปแล้วเนาะ เลขต่องวดก็คือให้วิ่งล่างศูนย์กับแปด จับคู่ให้ก็คือศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สอง แล้วก็ แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด ห้าอันนี้ก็คือเลขที่คุณยายให้ตั้งแต่ต่องวดเป็นเลขวิ่งล่าง วิ่งล่างเนาะค่ะ กะเดี๋ยวมาเบิ้งเลขบนค่ะว่าคุณยายให้ตัวไหนแน่แล้วก็เจาะให้ตัวไหนแน่ท่านผู้ชมอย่าลืมว่าเลขของคุณยายนี่ บางเทียเลขเจาะบ่เข้าบางเทียก็เข้าแต่ว่าเลขวิ่งเข้าทุกงวด ค่ะแต่คุณยายจะให้สองตัวเนาะ ให้สองตัวก็อาจจะฟันผิดตัวแต่ว่าเข้าทุกงวด ค่ะบางงวดก็สลับบนเป็นล่างเนาะอันนี้คือที่ให้ไปแล้วก็คือล่าง ต่อมาเลขบนของคุณยายเนาะค่ะคุณยายก็ให้วิ่งบน ให้วิ่งบนนี่ก็ มันคนละตัวกับเซียนตองค่ะเพราะว่าเซียนตองเขาให้ตัวเดียวเนาะคุณยายให้สองตัวก็ เบิ่งว่าหาวาสิเอาไปจับกันเนาะค่ะอันนี้เลขวิ่งของคุณยายโค้งสุดท้ายแล้วค่ะคุณยายให้วิ่งบนแปดกับสาม แปดกับสามแต่คุณยายแอบฟันมาให้ก็คือฟันให้เลขแปด แปดนี่คุณยายว่าฟันให้เลยข้างบน
เน้นให้
มาเน้นให้แปด ก็ที่ให้ไปเนาะต่องวดก็คือเนี่ยคำเกี่ยวมาลงให้ก็คือให้วิ่งศูนย์กับแปดแปลว่างวดนี้ สำหรับคุณยายคือแปดทั้งบนและล่าง แปดบนแปดล่างสำหรับงวดนี้ของคุณยายเนาะเพราะว่ามันเดียวกันเนาะแปดอาจจะมาทั้งบนและล่างแล้วก็ให้วิ่งสามบนแปดกับสามฟันแปด เลขจับให้ก็คือศูนย์ แปด หนึ่ง แปดแล้วก็ให้เลขสามตัวมาด้วยก็คือห้าหนึ่งแปดแล้วก็ห้าศูนย์แปด อันนี้ก็คือเลขที่คุณยายเจาะมาให้ บางงวดก็ออกบางงวดก็ไม่ออกเนาะแต่เลขวิ่งออกทุกงวด วิ่งบนแปดกับสามฟันแปดแต่สามคุณยายบ่ได้จับคู่มาให้เนาะจับให้เฉพาะแปดคือศูนย์ แปด หนึ่ง แปดแล้วก็ห้าหนึ่งแปด ห้าศูนย์แปดก็คือคุณยายให้หลักร้อยเป็นห้า เอามาจับใส่กับศูนย์ แปด หนึ่ง แปดก็เป็นห้าหนึ่งแปด ห้าศูนย์แปด อันนี้ก็คือเลขบน
เป็นเลข
แปดกับค่ะเลขสองตัวเลยแปดกับสามเลือกเอาเนาะ
เป็น เป็นเลขท้ายสามตัวครับ
ค่ะแล้วก็เลขวิ่งล่างล่างก็คือคุณยายให้ศูนย์กับแปดตั้งแต่ต่องวดแล้วเนาะแต่คุณยายก็ฟันให้ไปแล้วแต่คุณยายมาฟันเพิ่มก็คือฟันเพิ่มที่ศูนย์เจ็ด อันนี้คือฟันเพิ่มเติมเนาะแต่จริงๆคุณยายให้มาแล้วเลขล่างเนี่ยมันก็มีศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สองเนาะ
เน้นเน้นให้
ค่ะแต่คุณยายมาเน้นเพิ่มก็คือเน้นศูนย์เจ็ด อันนี้เลขของคุณยายเนาะ วิ่งล่างศูนย์กับแปด เน้นฟันเนาะศูนย์เจ็ด สรุปแล้วของคุณยาย วิ่งแปดบนและแปดล่างค่ะ คุณยายบอกว่าศูนย์ยังมาอาจจะมาล่างค่ะก็เลยฟันให้ศูนย์เจ็ดแต่มันก็มีศูนย์แปด ศูนย์สองนะที่ฟันให้ตั้งแต่ตอนหมดเนาะอันนี้ก็คือเลขวิ่งของคุณยายสิบหกกรกฎาคมหกหก ของคุณยายเนาะ
ครับ
ค่ะอันนี้คำเกี่ยวจะให้เบิ้งของเซียนตองเพื่อให้ท่านผู้ชมเปรียบเทียบกันเนาะ เปรียบเทียบกันก็คือเนี่ยเซียนตองให้วิ่งบนหก ให้วิ่งบนหกก็คุณยายให้แปดกับสาม ถ้าท่านผู้ชมมักถ้ามักเนาะค่ะจะเอาเป็นจับหกกับแปดก็ได้หรือว่าจับหกใส่กับสามก็ได้เป็นหกสามบนหก หกแปดบนก็ได้เนาะแล้วแต่ แต่เซียนตองเขาจะให้วิ่งตัวเดียวคือห้าล่างก็ห้าแต่คุณยายให้ศูนย์กับแปด เราก็อาจจะจับใส่ก็ได้อาจจะจับเป็นศูนย์ห้า ห้าแปดก็ได้สำหรับล่างเนาะแต่ว่าเซียนตองเขาจับให้ศูนย์ห้าเหมือนกัน คุณยายมีศูนย์เซียนตองมีห้า เซียนตองจับให้ศูนย์ห้า แล้วเซียนตองก็บอกว่าวิ่งเก้าอ่ะอาจจะมาทั้งบนและล่าง วิ่งเก้าอาจจะมาทั้งบนทั้งล่างท่านผู้ชมอาจจะมาจับใส่เป็นเก้าศูนย์เพราะคุณยายให้วิ่งล่างศูนย์เนาะก็จะมาจับใส่เป็นเก้าศูนย์ เก้าแปด ข้างบนก็เป็นสาเก้าสาม เก้าแปดก็ได้ไม่ว่ากันเนาะนี่ก็คือให้ดู ให้เบิ้งเพื่อเปรียบเทียบเนาะอันนี้ของเซียนตองอันนี้ของคุณยายเซียนตองงวดนี้เพื่อนมั่นใจค่ะเพื่อนให้แค่วิ่งตัวเดียว
ครับ
ค่ะแต่คุณยายให้สองตัวทุกงวดเนาะค่ะก็ ก็เป็นแนวทางท่านผู้ชมได้รับชมเนาะคือคำเกี่ยวมาเปรียบเทียบให้เบิ้งก็คือว่าเป็นเลขของสองท่าน
ครับ
ที่ให้เลขวิ่งมาคำเกี่ยวยึดสองท่านในช่องเนาะ ส่วนอีกท่านหนึ่งก็คือพ่อดีคำเกี่ยวลงให้เบิ้งไปแล้วเมื่อวานก็คือเลขวิ่งของพ่อดีก็คือหกสี่ศูนย์ หกสี่หนึ่ง
ครับ
ค่ะก็ตัดเลนเอาค่ะงวดที่ผ่านมาก็เข้าอยู่เนาะค่ะ
เซียนตองเขาบอกว่าเขาจะให้โค้งสุดท้ายอยู่
ก็เดี๋ยวรอดูเนาะแต่ถ้าแต่ถ้าเซียนตองให้หกสี่เอ้ยพอดีให้หกสี่ศูนย์เนาะเซียนตองก็ให้วิ่งบนหกก็มันก็คล้ายกันนะ
ครับ
หกสี่ศูนย์ใช่ไหมคะของพอดีเนาะหกสี่ศูนย์หกสี่หนึ่งก็เซียนตองก็ให้วิ่งบนหกเหมือนกันก็มีเหมือนกันในศูนย์หกหกศูนย์
ครับ ครับ
ก็คล้ายกันอยู่เนาะค่ะ
พอดีนี่เลขสูตรแกจะเข้าตลอดเลย
กาแกก็จะเข้าตลอดแต่ของเซียนตองไอ้ที่จับนี้ก็เข้าบางงวดเนาะแต่เลขวิ่งของน้องคือเข้าทุกงวด
ครับ
ค่ะแม่นทุกงวดแต่เลขจับนี่จะเข้าเป็นบางงวดงวดที่ผ่านมาก็จับถูกศูนย์ห้าห้าศูนย์เนาะค่ะ เดี๋ยวดูงวดนี้ว่าจะจับถูกตัวบอ
ครับ
ค่ะก็เปรียบเทียบใส่เลขคุณยายดูเนาะค่ะเลขวิ่งของคุณยายกับเลขของเซียนตอง
ครับ
เดี๋ยวให้เบิ่งของคุณยายอีกเทื่อนึงค่ะเพราะท่านผู้ชมแคปหน้าจอเก็บไว้ เลขวิ่งของคุณยายโค้งสุดท้ายแล้วค่ะเลขวิ่งเงินแสน วิ่งบนแปดกับสามฟันแปด เจาะให้ก็คือศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง แปด ห้า ศูนย์ แปด ส่วนวิ่งล่างก็คือศูนย์กับแปด ก็ฟันที่
ศูนย์เจ็ด
ฟันเพิ่มให้ก็คือศูนย์เจ็ดแต่ต่องวดฟันให้ไปแล้วเนาะอันนี้ฟันเพิ่มมาก็คือศูนย์เจ็ด
เน้น
ค่ะ ของคุณยายวิ่งแปดบนแล้วก็แปดล่างค่ะส่วนข้างบนก็มีแปดกับสามข้างล่างมีศูนย์กับแปดค่ะเกือบประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็คือตัวแนวทางเนาะค่ะส่วนเลขความฝันก็จะตามให้เช่นเคยสำหรับฝันของคนที่ฝันแม่นอาจจะมาออกในเลขต่องวดแล้วก็เลขโค้งสุดท้ายเนาะอย่างเช่นงวดที่ผ่านมาพี่ปุ่นเลขเข้าตั้งแต่ต่องวดเลยคลิปต่องวดเลยคุณพ่อวุฒิงวดที่ผ่านมาโค้งสุดท้ายไม่เข้าเข้าตั้งแต่ต่องวดก็คือห้าศูนย์พี่ปุ่นก็เข้าตั้งแต่ต่องวดก็คือห้าศูนย์เนาะค่ะคุณยายหนุ่มก็เข้าตั้งแต่เลขต่องวดก็คือห้าศูนย์แต่มันจะมีบางงวดที่มาเข้าเลขโค้งสุดท้ายท่านผู้ชมก็อย่าลืม รอติดตามรับชมเนาะค่ะอย่าพลาดค่ะสำหรับเลขฝันเพราะว่ามันเข้าตลอดสำหรับเลขฝันของคนที่ฝันแม่นเนาะค่ะแล้วก็เช่นเคยค่ะก็จะพยายามตามลูกของน้องจอยให้เผื่อว่าคุณแม่มาบอกเลข งวดที่ผ่านมาก็คือว่าบอกถืออยู่ค่ะเพราะว่าน้องบอก ศูนย์หนึ่งเจ็ดมาบอกลูกสาวว่าศูนย์หนึ่งเจ็ดเลขออกหนึ่งหกกะโบราณเขาก็ว่าผีบอกหนก็คือซื้อลงเนาะก็ซื้อหนึ่งหกมันก็จะออกเนาะผีบอกหนคนบอกขึ้น ของน้องจอยบอกมาหนึ่งเจ็ดก็เป็นคนตายเป็นผีเนาะ ผีบอกหนก็ลงมาเป็นหนึ่งหกก็ถือว่าเข้าอยู่เดี๋ยวงวดนี้ก็จะติดตามให้อีกเนาะ
จะไปถามให้
เคย ค่ะเขยอีสานใต้ไปไปถามให้เรื่อยๆค่ะก็ เดี๋ยวถ้ามียังไงก็จะมาลงคลิปให้ดูเนาะส่วนเขยอีสานใต้งวดที่ผ่านมาก็ฝันแม่นแต่แปลไม่ได้เนาะเดี๋ยวงวดนี้ถ้าฝันยังไงก็จะลงให้อีกค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องเขยอีสานใต้มาตลอดเนาะค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่ มักเบิงใน YouTube มักเบิงในเพจเนาะค่ะก็อย่าลืมเพจของเขยอีสานใต้ เพจจริงต้องเป็นรูปเหมือนใน YouTube แล้วก็เสียงในคลิปต้องเป็นเสียงจริง ที่เขาก๊อปปี้ไปลงเขาอาจจะแปลงเสียงให้เร็วขึ้น หรือเสียงมันเพี้ยนไปเนาะถ้าเป็นเพจจริงก็จะเป็นเสียงปกติเป็นคลิปปกติเหมือนใน YouTube เลยเนาะค่ะก็ฝากนำท่านผู้ชมที่ มักเบิงในเพจ หรือไปกดติดตามให้นำแน่ค่ะ เพราะว่าบ่ทันได้ผ่านกดเนาะสำหรับเพจค่ะ
ครับ
กะคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ โชคดีรวยรวยถูกหวย สิบหก กรกฎาคม หกหก นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ